สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกันอีกแล้วกับ DJ THOR REVIEWER นะครับในคลิปนี้เรายังคงอยู่กันที่เรื่องราวของครีมซองกันอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยครีมซองนะครับผมเขาก็ไม่ได้ผลิตเฉพาะแค่เป็นซองเท่านั้นนะครับจริงๆเขามีขนาดปกติของเขาแต่ว่าเขาจะมีแบบซองที่ราคาประหยัดลงให้เราได้ใช้กันนะครับหรือว่าเป็นการซื้อมาทดลองใช้กันก่อนนั่นเองนะครับแต่หลายคนก็เลือกที่จะใช้ครีมซองอยู่เป็นประจำในทุกๆวันเหมือนกับต่อตระกูลที่นะครับก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะทั้งสะดวกนะครับผมทั้งประหยัดเวลาในการหาซื้อนะครับผมแล้วก็ง่ายกับการใช้นะครับเพราะว่าส่วนมากครีมซองเนี่ยก็จะมีส่วนผสมที่หลากหลายนะครับแล้วก็มีสารปกป้องแสงแดดให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับนำเสนอไปแล้วหลายแบรนด์นะครับวันนี้เดี๋ยวนำเสนออีกหนึ่งตัวเป็นแบรนด์ดังด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นแบรนด์ยอดฮิตที่หลายคนชอบหลายคนใช้แล้วดีต่อตระกูลเองใช้แล้วก็ดีเหมือนกันก็เลยเอามาบอกต่อเพราะทั้งราคาถูกแล้วก็ดีมากๆด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้นำเสนอในส่วนของโอเลนะครับและนี่คือโอเล Total White นะครับผมที่เป็นครีมที่ใช้สำหรับลดเลือนจุดด่างดำโดยเฉพาะนั่นเองครับในส่วนของ โอเล Total White Cream Spot Lightening นะครับก็จะเป็นนะครับครีมที่มีส่วนผสมของสารป้องกันแสงแดดนะครับผมแล้วก็เป็นครีมที่นะครับถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดเลือนจุดด่างดำไปในตัวนะครับผมก็ถือว่า 2 in 1 นะครับเหมือนกันสำหรับครีมตัวนี้ในส่วนของเจ้า โอเล Total White ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคุณที่นะครับผมมีผิวพรรณนะครับผมที่มีปัญหาเรื่องของรอยด่างดำนะครับหรือว่าเป็นผิวที่ต้องการอยากจะปกป้องแสงแดดนะครับแต่ไม่ต้องการที่จะทาอะไรหลายๆตัวนะครับอยากจะได้ทั้งครีมกันแดดและก็มีส่วนผสมที่ดูแลผิวไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ก็คือคำตอบของคุณกันนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโอเลเนี่ยนะครับผมเขาจะมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหน้าที่ดีมากๆหลายตัวนี้ออกมานะครับผมตั้งแต่ให้ใช้กันตั้งแต่วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับไปจนถึงครีมที่สำหรับคนที่อายุเยอะๆนะครับอย่างอายุ 45 อย่างเราก็มีให้เลือกใช้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่เราจะข้ามไปใช้ครีมของวัยรุ่นได้ไหมได้วัยรุ่นจะข้ามไปใช้ครีมของคนที่มีอายุได้ไหมได้ด้วยเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าความชอบของคุณและความต้องการในการดูแลผิวของคุณเป็นอย่างไรกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเนื้อครีมกันดีกว่านะครับบอกก่อนเลยว่าเจ้าครีมตัวนี้นะครับผมต่อตระกูลซื้อในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับร้านสะดวกซื้อในราคา 12 บาทนะครับแต่ละสาขาแต่ละที่ช่วงเวลาอาจจะขายไม่ต่างกันนะครับผมก็ไปดูกันก็แล้วกันว่าที่ไหนถูกนะครับแล้วก็นะครับใครอยากจะซื้อมาลองใช้ก็สามารถจะซื้อมาได้นะครับแล้วก็นิดนึงก็คือว่าเจ้าครีมซองตัวนี้มันมาในซองเลยมันไม่มี หัวเปิดไม่มีฝาปิดอะไรมาให้แต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ครีมซองตัวนี้คุณจะต้องใช้วิธีการฉีกซองหรือการตัดเท่านั้นนี่นะครับอ่ะมาดูเจ้าเนื้อครีมกันดีกว่านะครับว่าเนื้อครีมของมันเป็นอย่างไรนะครับ เนื้อครีมก็จะเป็นสีออกชมพูหน่อยๆนะ นิดหนึ่งนะครับผมก็ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทาบนมือให้ดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่ เป็นครีมที่เกลี่ยง่ายมากนะครับผมแล้วก็ไม่มีสีคือทาแล้วมันไม่ได้ทำให้ผิวดูสว่างทันทีนะครับแล้วมันก็กลืนหายไปกับผิวเราด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ครีมตัวนี้แล้วกลัวว่าจะวอกหมดปัญหาไปได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีสีอะไรเลยทาแล้วมันก็หายไปเลยแบบนี้นะครับ ในส่วนของครีมโอเลที่ต่อระกุลใช้เป็นประจำอีกตัวหนึ่งก็คือ Total Effect นะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวกันก็แล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอทาครีมนะครับผมให้นะครับ ดูกันหน่อยก็แล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็เหมือนเช่นเคยกับการทาครีมกันแดดทั่วไปครีมบำรุงนะครับผมหลังการล้างหน้าเราก็ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอเป็นประจำทุกวันวันละ2ครั้งเขาบอกว่าให้ทาวันละ2ครั้งหรือนะครับในช่วงที่เราจะต้องเผชิญกับแสงแดดนะครับผมเราก็จะทาครีมตัวนี้นะครับผม เพิ่มเติมเข้าไปในระหว่างวันกันนั่นเองแต่ขอบอกนิดหนึ่งว่า คือ มีความรู้สึกว่าเจ้าครีมตัวนี้เนี่ยนะครับให้ในส่วนของสารป้องกันแสงแดดมาน้อยไปหน่อยนะครับคือ ปริมาณของสารกันแดดนะครับผมที่ใส่เข้ามาเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่สามารถที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการที่เราจะต้องไปเผชิญกับแดดจัดๆแดดจ้าๆตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับคุณอาจจะต้องเพิ่มนะครับในส่วนของครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆเข้าไปนะครับหลังจากที่ทาครีมตัวนี้บนหน้าของคุณแล้วแต่ว่าประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของการที่ทำให้หน้าใส นะครับประสิทธิภาพในเรื่องของการช่วยลดริ้วรอยเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากที่ต่อระกุลใช้ครีมตัวนี้ได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับเดี่ยวๆเลยนะคือไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยแล้วก็ใช้ครีมตัวนี้เพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ถือได้ว่าตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการช่วยลดเลือนริ้วรอยนะครับแล้วก็จุดด่างดำรอยสิวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับความคุ้มค่าในราคาของครีมซองตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรนะครับเพราะว่าราคา 10 กว่าบาทนะแต่ว่าสามารถจะตอบโจทย์ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้เราได้ดีพอสมควร แต่จะใช้ได้ผลดีก็ต่อเมื่อคุณใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมหาครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆทาทับเข้าไปด้วย เพราะว่าปริมาณสารกันแดดที่มีในครีมซองตัวนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับในส่วนของการใช้ครีมตัวนี้นะครับต่อระกุลก็จะใช้แทนครีมบำรุงนะครับนั่นก็คือว่าในช่วงที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ลงครีมตัวนี้เป็นการบำรุงนะครับผมแล้วก็ใช้ครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆนะครับทาทับลงไปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะต้องออกจากบ้านไปเพื่อเผชิญแสงแดดในแต่ละวันกันนะครับใครเคยใช้ครีมตัวนี้บ้างเอ่ยชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับหรือว่าใครมีปัญหาอะไรสงสัยเข้ามาคุยกันได้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ครีมตัวนี้ก็อย่าลืมที่จะมีครีมกันแดดเสริมเพิ่มเข้าไปด้วยก็แล้วกันเพราะว่าปริมาณสารกันแดดไม่ได้เยอะมากอย่างที่ต่อตระกูลบอกไปนั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของการดูแลผิวบำรุงผิวยกให้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆหนึ่งตัวเลยที่อยากจะแนะนำกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของต่อตระกูลกันด้วยวันนี้ DJ THOR REVIEWER ลาไปก่อนสวัสดีครับ